ทาได้แต่เหลือง
สวัสดีเหลืองอลามงามแท้ <laughs> อืม สวัสดีครับ
พอทานเสร็จแล้วต้องหาทางขึ้นให้ได้
สวัสดีพี่ทุกท่านครับ ดีต้อนรับสู่ต้องทูเบงน้ำซิ่งครับ
สวัสดีชาวเพื่อนชาวทุกมนุษย์ทุกท่าน
ก็ท้าสีลงจอดรถ โดยเสียบอยกับต่อแต้มดำกระเออ
โอ
มันตก
โอ้้น่าเกลียด แต้ม ได้ข่าวว่าจะบวชใช่ไหม
เก็บอันนี้ไปหน่อย
โยมมา ฮะ ได้ข่าวว่าจะบวชใช่ไหม
พี่เออ
ฮะ
ยัง
บวชวันไหนตัว
ยังไม่ confirm วัน
บวชสักเดือนสองเดือนไปได้
พี่เด็ก อืม
จะไปนานแต่ตู่
หนึ่งภาษาไป
เดี๋ยววัดหมดอาหาร
ยี่ บ่หมดหรอก
บวชหนึ่งพรรษาไอ้ กาต้มน้ำร้อนกินมาม่าตอนคืนมันจะหมดมันจะพังก่อน
อืม เขาบอกต้องให้อดเลยพี่
เอาแค่นั้นแหละ แล้วการพัง
ในข่าวว่าต่อแต้มบอกว่ามีข่าวดีจะบอกทีมงานครับ ว่าจะบวชวันวันไหนนะวันที่สามสิบตุลา
ห้าสามสิบเดี๋ยวดูเรื่องอีกทีหนึ่งแต่ว่าเรื่องเมื่อเช้าที่ไปดูสาม
สามสิบ โอ้ ต่อแต้มดำชิงจะบวชครับบวชกี่วันสิบห้า โอ้ทำไมฮะ
วันเดียว
ความ นี่ก็ทาสีลงจอดรถครับผมความ
ตอนที่บวช
ผมกลัวความสูงครับผมขึ้นไม่ได้
สามเดือนเลยแต่ แต่ไม่ได้บวชเข้าพรรษา
ฮะ
ตอนที่บวชสามเดือนเลย
อ๋อพี่บอยบวชสามเดือน
นี่ผมบวชอันนี้บวชให้แห้ง
แต่ว่าไม่ได้บวชเข้าพรรษาได้บวช
แบบออกพรรษาแล้วค่อยบวชอย่างเงี้ยเหรอ
สามเดือนมั้ง
อืม
ออกพรรษาถ้าค่อยบวชใครเขาบวชตอนเข้า
รู้แล้วครับผมแค่ถามมาซื้อ ทาสีครับ
ไม่ถึงที่ไหนไปก่อนตามข้างเนี่ยผม
ฝนก็เริ่มลงเม็ดแล้วพี่น้อง
ไม่ถึง
ไหนฝั่งไหนมีถึง
โอ้นี่ก็ทาสีโครงเหล็กครับก็เดี๋ยวจะอัน
ให้ ให้เอ็กขยับนั่งร้านนั่นให้เอ็งดีกว่า
อันนี้
ไม่เดี๋ยวตก
ไม่ตกหรอก
เดี๋ยวยืนต่อเอา
เอ็งจับเอา ให้เอ็กขยับขามานั่งร้านฝั่งนี้มันนี่อีก
เดี๋ยวยืน
มันจะได้ ได้เท่ากัน
เดี๋ยวยืนจับเอาเลย
เสียวเสียวเด้นั่น
เสียวละโน
ผมเป็นคนกลัวความสูงเนี่ยพี่ เอาอีหลี สีเหลืองครับ สีกันสนิม สีกันสนิมใช่ไหมพี่บอย
ไม่รู้สีกันอะไรหรอก
อ๋อนี่แบบสีที่ทาหลังรถพี่บอยใช่ไหม
เหมือนกันแหละ
เหมือนกัน เหลืองอารามงามแท้
วันนั้นไปใส่เบ็ดได้ใส่ไหมบ่อย
วัยรุ่นก็
ฮะ
นั่งให้กำลังใจครับ
ใส่อยู่บอกเก็บตอนไหน
บ่าวนนท์กับบ่าวแซม
เก็บตอนไหน
บ่าวตั้มหมอย
ผมอุตส่าห์ขี่มอเตอร์ไซค์ไปตอนเช้าเห็นแต่ตาแกกำลังยืนติดขนาดอยู่ ว่าจะไปดู
แล้วใครไม่รู้เป็ดเป็ดใคร
ว่าจะไปดูเบ็ดให้
ไม่รู้เป็ดใครใส่ตรงไหนเองอ่ะ
ไปตอนเช้าพุ่งออก เห็นมีร่องรอยอะไรเลยเห็นแต่ตาแกยืนติดตรงท่อน้ำ
แต่
ฮะ
ไม่รู้ใคร
เฮ้ย ฝนเริ่มลงเม็ดแล้ว
ไปตอนไหน
นี่เราก็
พ่อมา
ดู
ผมมา
ทีมงานทาสีครับผมช่วยไม่ได้ครับผมต้องขออภัยครับทุกคน หลังจากติดตั้งวัดบูธให้พี่ตินเสร็จครับ แหมทาสีกันสนิมแล้ว พรุ่งนี้ก็น่าจะทาฝั่งนู้นครับหนู วันนี้น่าจะทาแค่ครึ่งเดียวครับ <laughs> พี่แต้มจะบวชหนีแล้วเขาบอกว่าเบื่ออ่า โลกแบบนี้ไปเป็นทางธรรมดีกว่าเขาว่างั้น
เดินทางโลก
เบื่อทางโลกไปเป็นทางธรรมแล้ว เฮ้ยผมทำไมแสบท้องวะ
ซื้อเหล้ามากินนะ
ฮะ
ซื้อเหล้ามากินนะ
งดเหล้าเข้าพรรษาแล้วจะงดตลอดชีวิต
เด็กไปซื้อ ไปซื้อบุหรี่ไหม ไปซื้อไหมผมจะเบิกเงินเท่าแก
รถไม่มีน้ำมันตัว
ให้ซองหนึ่ง
เอารถขับไป
รถพี่อ่ะ อ่ะรถเก่งไปไหม ซื้อซองหนึ่งมาสูบด้วยกัน
ตังมาวะ
รอรอแกคุยโทรศัพท์อยู่ก่อน เราจะเบิกสักห้าร้อยแล้ววันนี้
ค่าแรง
ไม่ค่าแรงยังไม่เอาเอาแต่สองขวดสามขวด กินเบียร์ป่ะพี่ว่ามันนี่เนาะ ให้แต่กระจายเสร็จอย่างน้อยเนาะ หลับสบายเนาะหลับไม่ตื่นพรุ่งนี้มีหนีไม่พ้น
เฮ้ยอันนั้นไม่ใช่แล้วดิ เฮ้ยผมทำไมแสบท้องวะกูเลือกมากินก๋วยเตี๋ยววะพี่ นี่โฟร์แมนมามาตรวจงานแล้ว โฟร์แมนมาตรวจงาน วัยรุ่นทำอะไรกันวัยรุ่น วัยรุ่นตำไป หยอก หยอกไป เจอ โอ้โห
ตกใจเลย
โอ้ ด่าแม่งเลย
ขอโทษ
โอ
เฮ้ย
้ อ่ะ
ดีซีเมื่อกี้กระเด็นมาถึงโต๊ะเลยกับตัวไอ้นนท์
โอ้น่าเกลียด
น่าเกลียด
น่าเกลียด อะไรวะน่า โดนแซมด่าเลยพี่น้อง โอ้แค่นี้ก็ด่ากันเนาะ งอนแล้ว งอนแล้ว พี่แต้ม ไอแซมมันด่าผมอะพี่ แซมมันด่าผม
จริงอ่ะ
เออ
ตอนน่ะ
โอ้ยโอ้เข้าข้างใครวะเนี่ย ฮะ เข้าข้างใครวะเนี่ย วัยรุ่นตำหมอย ฮัลโหล อยากเปลี่ยนลูกตาดำให้เป็นสีเหลืองอะครับผม
อยากเปลี่ยนกล้ามอะครับผม
บรรยากาศ ช่างบอยครับ
ไม่ถึงหรอก
อือ <laughs> ตะเก๋ทำไม <laughs>
คุยกับพ่อแล้ว
เออ ตะเก๋น้อยครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับไว้เจอคลิปหน้าครับ คลิปนี้บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ